สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เราก็มาอยู่กันกับอัจฉริยะแห่งหมู่บ้านโคโนฮะนะครับ หนึ่งในบุคคลที่อันตรายที่สุดในโลกนินจา หรือก็คือนินจาถอนตัวของหมู่บ้านโคโนฮะ อีกชื่อเรียกหนึ่งเขาก็คือ อุจิวะอิทาจินั่นเอง โอ้โห ดูเดินลงบันได <laughs> อิทาจิยังต้องเดินลงบันไดแบบนี้ครับน้องๆ โอ้โห เป็นไง วันนี้พี่ก็มาเล่นเป็นอิทาจินะครับ เป็นไงเท่ไหมน้องๆ ที่อยู่ในชุดของแสงอุสาด้วยนะ โอ้โห พี่คนนี้มีแต่ให้ อ่า ถ้าใครเคยดูนารูโตะเนี่ยจะรู้เลยนะครับว่าอิทาจิเนี่ยทำอะไรไว้บ้าง เออ ตอนนี้พี่ก็มาลองเล่นเป็นอิทาจินะครับ ไหนเราลองดูดีว่าอิทาจิเนี่ยเขามี skill อะไรกันบ้างนะครับน้องๆ อย่างแรกเลย skill พื้นฐานก็คือ ใน มัจจักระต่อยผู้หญิงเป็นเรื่องตลก อี ทำไม่ได้นะน้องๆ โลกแห่งความจริงอ่ะ อย่าไปทำเขานา เออ แต่ถ้าเป็นโลกในเกมแล้วก็ ใส่ได้เต็มที่ เอาให้ ต่อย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 กระเด็นไปนู่นเลยน้องๆ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาเอาเอาอิทาจิเป็นไร อิทาจิเป็น <laughs> ลมบ้าหมูน้องๆ อิทาจิมันเอ๋อไปแล้วนะ โอ้ยโอ้ยตายละ โอ้ยโอ้ยอิทาจิ โอ้โอ้โอ้กลับมาแล้วน้องๆ โอเค เลิกใช้หมัดจักระดีกว่า เราไปลองอย่างอื่นกัน มีอะไรอีก เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ ดาวกระจายวงจักร โอ้โห โอ้โห ปาด ปาด โห เรียบร้อย แม้แต่ไอคอบ้า เอ็งอยากโดนเหรอ นี่เป็นไง ปาด ไม่ยอมให้หายด้วย โอ้โห ดูน้องๆ ดาวกระจายเต็มโตเลยอะเตะซ้ำอีกหนึ่งที อะไร อดัมจะเอาเหรอ อดัม อดัม ตามไปต่อยน้องโอ้โห โคตรไวบอกเลย ว่องไว นินจามต้องอย่างนี้ อัจฉริยะครับผม โอ้โห แล้วอิทาจินี่เด่นเรื่องอะไรน้องๆ น้องๆรู้ไหม เออเขามีเนตรใช่ไหม ตากุ้งยิงของเขาเนี่ย สามารถใช้ ทำร้ายคนอื่นได้ ไหนหาก่อน อันนี้อะไรเนี่ย อุ้ยอุ้ยดูน้องน้องดู โอ้โห ตากุ้งยิง ไอ้นี่เป็นตากุ้งยิง เอา อ่ะอ่ะอ้าว มิสเตอร์เคไม่เป็นไรเลยเหรอ โอ้โห ตากุ้งยิงเสื่อมน้องๆ สงสัยเป็นต้อกระจก <laughs> อิทาจิไม่ได้ไปหาหมอนะ โอ้ยตายแล้ว เอา เอา เอาเหมือนล่วงไปแล้ว โอ้โห ใช้อีก ใช้ซ้ำ ใช้แล้วใช้อีก เออ ตากูจะบอดไหมเนี่ย <laughs> โอ้ ไปเสกฝุ่นเข้าตา เออโหแย่จัด มันไม่แรงเลยน้องๆ มีอันอื่นอีกไหมนี่ อันนี้อะไรอ่ะ
万華鏡写輪眼。
เฮ้ย โอ้โห เห็นศัตรูทั้งเต็มเลยอ่ะ โอ้ ดูดิน้องๆดู มีแสงพุ่งลงมาจากฟ้าเลยแบบมาร์คหัวอะไรเงี้ย เออ นี่มัน aimbot นี่ว่า อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าอะไรวิ่งอยู่ อย่าบอกนะว่ามันจับนกด้วยน้องๆโอ้โห แล้วดูตาแดงเทือกเลยอ่ะเออแย่จัดต้องไปหาหมอตาแล้วนะครับน้องๆ โอ้แล้วหมอจะอยู่ให้พี่หาไหมเนี่ย โอ้ยตายอ๋อพอเลิกใช้ <laughs> ปวดตาเลยแม่งเอ้ย เฮ้ย แล้วเมื่อ ตระกูลอิจิวะเนี่ยเขามีซูซาโนโอใช่ไหมน้องๆ โอ้ อิทาจิก็มีนะครับ เรามาดูกันดีกว่า พี่อยากเห็นมากเลยอะในหนังนี่แทบไม่ได้เห็นเลย เห็นตอนแต่สู้กับซาสึเกะ โอ้มเฮ้ยโอ้โห โคตรเท่ตัวแดงเทือก โอ้โห นี่ถ้าไม่ติดว่าซาสึเกะเป็นเพื่อนพระเอกนี่พี่ว่าอิทาจินี่แหละครับ พระเอกตัวจริงอะต่อยอะตบโอ้โหทำอะไรก็ได้อะทำอะไรก็ได้อะอือเฮ้ยไอ้นี่มันถึกเกินไปไหมน้องเตะอัดกำแพงเลือดสาดไปหมดเนี่ยเฮ้ย ไปไหนแล้วอ่ะ มันล่วงยังเนี่ย อ๋อดีนะล่วงไปแล้ว อ๋อตาจะบอดน้องๆโอ้โห skill แต่ละอันของอิทาจิโดต่อยที่เลือดสาดเต็มกำแพงเลยบัดซบ ใครจะมาล้างเนี่ยต้องจ้างแม่บ้านอีกใช่ไหม อันนี้อ่ามีโอ้มีเลเวลสองเลยน้องเลเวลสองนี่ของของซาสึเกะก็จะมีมือใช่ไหม ของอิทาจิก็เป็นมือครับผมอ๋อ แม่งเอ้ย มันมันเหมือนกันเลยนะเนี่ยอ๋อ มันเป็นคนตระกูลเดียวกันไงน้องๆอ่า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 ไอพวกนี้เป็นไรเนี่ยยังเดินไม่โดนเลยสงสัยโดนฮาคิราชันอ๋อล่วงล่วง ตบไปเลย ไอ้ถังนี่มันระเบิดไหมเนี่ยน้องๆในเกมเนี่ย ช่วยคอมเมนต์บอกพี่ทีว่ามันระเบิดไหมพี่ตบมันแล้วแม่มันไม่ระเบิดสักทีเนี่ยโอ้หรือว่าต้องใช้ปืนยิงอ้าวไอ้พวกนั้นไฟไหม้อย่างไหนเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวอ๋ออ๋ออ๋อไฟไหม้บ้านน้องๆไฟไหม้บ้านเอาละเอาละแย่ละแย่ละ ปุ้ง มีอะไรอีกเนี่ย หาก่อนหาก่อน ชาร์จกะโอ้โหเปิดเปิดเปิดเติมเลือดได้น้องๆเติมพลังด้วยเนี่ย มีอะไรอีกเหมือนอ๋อ อีกอย่างหนึ่งตระกูลอุจิวะนี่จะ ต้องพ่นไฟได้ใช่ไหมน้องๆเออถ้าใครพ่นไฟได้เนี่ยจะถือว่าโตแล้วแล้วก็มีพลังจักระเยอะ เรามาดูของอิทาจิกันว่าจะเป็นยังไงไหนเรียงตั้งแต่นี่เลยใครวะเนี่ยจายดรูเออเอ้ยตัวสีฟ้ามันรอดมาได้ไงเนี่ย มา ปุ๊บพ่นไฟปูพลังขี้ปากที่ไม่ได้แปรงฟันมานานยี่สิบปีของอิทาจิเป็นยังไงล่ะโอ้ เอาไฟแก๊สมาจุดก็ติดแล้วครับแก๊สโคตรเยอะ อ่าไอช้างไอช้างไอยอดนักซิ่งไม่โอดควรแล้วเนาะโอดควร อ๋อเอาเอาไอไอจ่าไอไม่ใช่ไอจ่า ไอช่างซุยวิ่งไปแล้วน้องๆเอาเอาวิ่งเป็นหมาโดนน้ำร้อนลวกเลยฮะ เอาไอ้ก้ากับไอ้ช้างผัดกันไหมอยู่ฝั่งเนี่ยโอ้ยตายแล้วอะไรของพวกมันวะเนี่ยดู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  อะไรเนี่ย มันไหม้อะไรของมันเฮ้ย ไฟมันจะโอ้โหโอ้มันไหม้บ้านแล้วไฟไหม้บ้านเอาตายตายไอ้ก้าไหม้เป็นเท่าถ่านไปแล้วไอ้ยอดนักซิ่งยังอยู่ เอ้าไอ้สองคนนี้มันถึกเกิน ไฟทำอะไรมันไม่ได้เลยน้องๆไหนลองวิชาอีกทีนึง ไอ้ช้างโดนตากุ้งยิงเข้าไปเป็นไง อ่ากลับมาเหมือนเดิมไอ้เวน ไหมมีอุ้ยมีบอลไฟบอลไฟแบบขยับได้ด้วยน้องๆ ฟุบเอ้าไหนไหนไฟเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไฟหายเดี๋ยว ไหนเนี่ยอ๋ออ๋อ ควบคุมได้น้องๆโอ้โหดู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 มันไปแล้วมันไปแล้ว เผาเผาไล่ไปเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลี้ยวกลับมาก่อนเลี้ยวกลับเลี้ยวกลับอ่ามันเลี้ยวไม่ได้นะน้องๆ ไอ้ช้างเอ้ย มันถึกไปไหนเนี่ยน้องๆ ต่อยแม่งกระเด็นไปเลยตามไปกระทืบซ้ำ โดด จุ๋มว้าตกตกตกโอ้โหเกือบเสีย <laughs> เกือบเสียทรงนินจาโอ้โห ซัดซัดเลยทุบโอ้โห เราก็คงจะหมดเรื่องกับเกาะ ไม่ใช่เกาะดิ มันเรียกอะไรนะ <laughs> หอนาฬิกาเออเราหมดเรื่องกับหอนาฬิกาแล้วนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่เนี่ยจะไปตามหาซาสึเกะ แล้วก็กระทืบน้องชายของพี่ด้วยมือข้างนี้แล้วก็ส้นเท้าของพี่เองโดยที่ไม่ต้องให้คนอื่นมาจัดการโอเคเดี๋ยวพี่วิ่งเข้าเมืองไปก่อนว้าว น้องๆไม่ต้องสงสัยนะครับว่าพี่จะไปเมืองได้ยังไงเพราะว่านินจานั้นว่ายน้ำได้ยังไงล่ะนี่ เออไม่ใช่ว่ายน้ำนี่หว่า มันเดินบนน้ำได้โอ้โหโคตรเฟี้ยววิ่ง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 ไป